จะยังเป็นเพื่อนอยู่จะผ่านเวลา ไม่พักไม่จากกันเหมือนเมื่อวาน เพื่อนจะมายามทุกข์และเมื่อหัวใจต้องการ เพียงแค่ยืนข้างๆคอยเฝ้ามองไม่ห่าง แค่เพียงเท่านี้ก็ พอแล้ว หาก จะไม่ ก็ขอให้เรานั้นยังอยู่ และจะได้พบ ก้าวผ่านมากมาย เราได้ทำอารมณ์ใจเราได้ จะ 長い時が過ぎて色あせたが言える手にこの瞳閉じれば今も聞こえる君の笑い。あの日一緒に見た景色がほのかに広がる。覚えてるよ、会いに行くよまた僕ら昔のように笑えるよ。その声が優しさが。
ช่วงรอบรั้วสถาบัน บายสำนักข่าว Kayongsoy
กิจกรรมเมื่อกี้คุณรู้สึกไงบ้างครับ
อืมผมรู้สึกว่าวันนี้เป็น ถามถึงน้องคนที่บอกว่าไม่เปียกก่อนไหม จริงๆก็รู้สึกอยากเอาคืนมากเลยนะ พูดมาได้ไงไม่เปียกอะเต็มที่เลย <laughs> ตั้งแต่ฐานแรกที่เดินไปก็ อืม เปียกแล้วครับ
ปีหน้าคิดว่าจะมาไหมครับ
ต่อให้ผมได้สอบบุรพาได้ รับประกันว่าผมต้องมาเอาคืน โอเคครับมาแน่ๆ โอเคครับ วันนี้เป็นรู้สึกไงบ้างครับ คุณบัณฑิต
เละครับ เปียกเลยครับ เปียกเลยครับ
เปียกเลยครับ
หลังจากที่ได้ยินน้องพูดว่าไม่เปียกคุณรู้สึกยังไงกับน้องคนนั้นครับ
ไม่โกหกเปียกเต็มเต็ม
แล้วคุณสิริบันนะครับ คุณรู้สึกยังไงครับ
สนุกครับ ชอบครับ ชอบ
อืม เหรอครับ
ครับ
แล้วคุณคิดว่าควรจะมีอีกไหมให้รุ่นน้องเนี่ย
มีครับ
แล้วคุณคิดว่าปีหน้าคุณจะมาเอาคืนกับน้องพวกนี้ไหม
มาแน่ๆครับ
มาแน่ๆครับ
โอเคสัญญาแล้ว
ครับ
เรียบร้อย
เอาแม่มา
โอเคครับคุณ Khanun ครับ วันนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ
เออก็เป็นสิ่งที่ดีนะ ครับ
แล้วคุณรู้สึกยังไงกับน้องคนที่บอกว่าพี่ครับไม่เปียกที่เขาบอกว่าไม่เปียกน้องผู้หญิงคนนั้นรู้สึกยังไงกับน้องคนนั้นครับ
มันไส้มากเลยครับตอนนี้
ไส้มากเลยครับตอนนี้
แล้วคุณคิดว่าปีหน้าคุณจะมาไหมครับ
ปีหน้าผมต้องมาแก้แค้นให้ได้ครับ
โอเคครับขอบคุณสำหรับคุณรู้สึกยังไงกับวันนี้ครับ
เปื้อนซ่า
คุณรู้สึกยังไงกับวันนี้ครับ เปื้อนซ่า
เปื้อนซ่า
แล้วปีหน้าคุณว่าคุณจะมาไหมครับ
มาแน่นอน